أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله ชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับที่พระองค์ยังทรงให้โอกาสเราได้มา พบกันอีกครั้งหนึ่งทรงให้เรานั้นมีโอกาสได้มา พูดคุยกัน มาเรียนรู้นะคัมภีร์ของพระองค์ มาทำความเข้าใจกับอัลกุรอานที่พระองค์ทรงประทานลงมาให้เป็นทางนำฮุดัลลิลมุตตะกีน เป็นทางนำสำหรับคนที่เกรงกลัวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับ ในตอนที่แล้วนี่เราอยู่ที่อะไรวะกูลูลินนาซิฮุสนาและจงพูดกับ มนุษย์ด้วยกันเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนี่ยด้วยด้วยคำพูดที่ดีๆนะกัลลิมูฮุมนะ ท่านอิหม่ามอิบนุกะซีรบอกว่ากัลลิมูฮุมจงพูดกับพวกเขาตอยยีบาด้วยด้วยคำพูดที่มันดีๆนะครับ วะลายีนูละฮุมจานิบาแล้วก็จง นะจงอ่อนโยนกับพวกเขา นะครับอย่าเป็นคนที่แข็งกร้าวกับอะไรกับมุสลิมด้วยกันนะพวกเราเนี่ยบางครั้งพวกเราเนี่ยทำตรงกันข้าม นะครับอัลลอฮฺว่าวัลลซีนะมาฮุอะชิดดาวะลัลกุฟฟาริรุฮะมาอุบัยนะฮุม นะ อัลลอฮฺเรียกอะไรมุฮัมมัดุรอซูลุลลอฮ์ก่อนบอกว่ามุฮัมมัด เป็นอะไรเป็นศาสนทูตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวัลลซีนะมาฮูอะชิดดาวะลัลกุฟฟาร์ และคนที่อยู่พร้อมกับนบีเนี่ยก็คือบรรดาซอฮาบะห์เหล่ามุมินีนจะเป็นอาชิดดาเป็นคนที่จริงจังเอาจริงเอาจังขึงขังกับใคร อัลลกุฟาร์ นะอาชิดดาวะลัลกุฟาร์เป็นคนที่ขึงขังเอาจริงเอาจังกับบรรดาผู้ปฏิเสธรุฮามาอุบัยนะฮุม แล้วก็จะเป็นคนที่ นะมีความเมตตาต่ออะไรต่อกันและกันคือกับบรรดามุสลิมเนี่ยเขาจะเป็นคนที่มีเมตตา นะแต่กับกับอะไร กับผู้ปฏิเสธเนี่ยเขาจะขึงขังจริงจัง แต่ มาถึงสังคมในยุคเรานี่พศนี้ นะกับอะไรกับคนกาเฟ่นี่เราโง่ตลอด นะ ยอมหมดอะไรก็ครับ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  นะ พูดดีใช่แต่เวลาคุยกับมุสลิมมุมินด้วยกันเนี่ยโอ้โหจะเอาเป็นเอาตายกันนี่ไงเราตรงกันข้าม นะเพราะฉะนั้นไอ้อิหม่ามอิบนุกะซีรบอกว่าไลนูละฮุมจานิบาจงเป็นคนที่มีความอ่อนโยนกับพวกเขา วะยะดคุลุฟีซาลิกัลอัมรุบิลมารูฟิวันนะฮยอะนิลมุนกัร นะแล้วก็รวมอยู่ในที่ว่ากูจงพูดกับเขาในสิ่งที่ดีๆเนี่ยก็คืออะไร การที่เรานั้น ใช้กันในเรื่องความดีบอกกันแนะนำกัน ให้ทำความดีชวนกันทำความดี นะบางคนนี่คนไทยนี่ไม่ได้บอกว่าใช้นู่นใช้นี่เอ้านึกว่าฉันไม่ดีหรือไงเนี่ยต้องมาบอกฉันด้วย นะ นี่ไง เราไม่รู้ไงเราไม่เข้าใจว่าไอ้สิ่งที่เขาชวนเราทำความดีเนี่ยแล้วมันคือคือสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้เขา ถ้าเรารู้ว่าเนี่ยเขาทำตามหน้าที่ตามคำสั่งที่อัลลอฮ์ใช้เราจะไปเคืองเขาทำไมล่ะ นะแล้วก็ไม่ได้ว่าแค่ใช้กันให้ทำแต่ความดีด้วยนะ นะไม่ใช่แค่นั้นแล้วก็จบนะ คืออะไรวะยะดคุลุฟีซาลิกัลอัมรุบิลมะรูฟิวันนะฮยุ นะไม่ใช่ใช้ทำความดีแต่จะต้องห้ามปรามกันอานิลมุนกัร นะ ก็คืออะไร วันนะฮยุอานิลมุนกัร จะต้องห้ามด้วยห้ามไม่ให้เขาทำความชั่วด้วยนั่นก็ถือว่าเป็นการพูดดีเหมือนกันนะ อันนี้ไอ้คนฟัง นะไอ้คนที่ได้รับการนะการห้าม การตักเตือนนี่แหละมันสำคัญ ก็คืออยู่ไปคิดว่านี่โอ้โหมันต้องจะด่าฉันอย่างเดียวเลยนี่ นะพูดอย่างนี้มันด่ากันนี่ นะ ด่าฉันทำไมล่ะนะ ก็ถ้าเราไม่คิดซะว่าไอ้ที่เราทำนี่มันถูกต้องไหม ถ้าเราทำถูกเขาจะมาว่าเราไหม นะหรือเขาว่าเราเพราะว่าเขาเข้าใจผิดเอาเราก็ไปชี้แจง นะว่าไอ้ที่เราทำอยู่นะมันไม่ได้ไม่ได้เป็นเรื่องผิดพลาดอะไรนะ อย่างนี้ก็ทำได้นะ เออเราก็ต้องเข้าใจสิว่ามันเป็นอะไรมันเป็นคำสั่งเหมือนกันทั้งคู่นะเพราะว่าอะไรให้ใช้ทำความดีให้ห้ามปรามกันไม่ให้ทำความชั่ว มันก็มันมีทั้งสองทาง ไม่ได้มีทางเดียว นะไม่ได้มีแต่ว่าอะไรโอ้ยให้ชวนกันทำดีอย่างเดียวพี่น้องบริจาคพี่น้องละหมาดพี่น้อง นะ ซิกรุลลอฮ์พี่น้องอ่านกุรอานกันนะพี่น้องบอกแต่อย่างนี้อย่างเดียวจะแล้วก็จะไปสวรรค์กันนะพี่น้อง แต่อะไรไม่เคยเตือนเลยว่าทำอย่างนี้ไม่ได้นะเวลาใครเตือนปุ๊บเนี่ยลมขึ้นทันทีลมออกหู เอ้ยมาว่าลงนรกได้ยังไง นะถ้าทำอย่างนี้ลงนรกก็โต๊ะกีโต๊ะหยังโต๊ะวังโต๊ะแชร์กันลงนรกกันหมดแล้วสิอ้าวเราจะไปรู้ได้ยังไงแล้วเขาจะลงนรกกันหมด นะเพราะว่าอะไรล่ะเพราะว่าถ้าเขาทำไปโดยที่เขาไม่รู้ณวันที่เขาทำความผิดนั้นๆเขายังไม่รู้เลยว่านั่นเป็นความผิดเขาไม่บาปนะ มันไม่เหมือนเรานะอ้าวไม่เหมือนยังไงเพราะวันนี้เรารู้แล้ว เรามีคนบอกแล้ว มีโทรทัศน์สี่ช่องเปล่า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 กันบอกแล้วอะไรผิดอะไรถูกไอ้นั่นถูกไอ้นี่ผิดบอกหมดแล้วเราจะมาอ้างว่าเหมือนโต๊ะหวังโต๊ะวางโต๊ะแชร์ของเราได้ยังไงล่ะเพราะว่าอะไรพวกเขา ที่เขาทำกันเรื่องบางเรื่องเขาไม่รู้ ถ้าเขาไม่รู้เขาไม่ผิดนะ อัลลอฮ์ไม่เอาบาปกับคนไม่รู้หรอกนะ เพราะฉะนั้นแต่ถ้าถ้าถ้าวันนี้เราจะเราจะไปเปรียบเทียบตัวเองกับเขามันไม่ได้ นะแล้วส่วนใหญ่ไอ้ที่เขาบอกว่าทำอย่างนี้พี่ทั้งสังเกตไหมล่ะ คนที่มาห้ามปรามในเรื่องความชั่วเขาบอกทำอย่างเงี้ยมันจะลงนรก แต่เขาไม่ได้บอกว่านายฮาชิมี่จะลงนรกนะเขาไม่เคยบอกกันอย่างนี้หรอกนะ เพราะว่าอะไรเขาไม่รู้หรอกว่าใครจะลงนรกใครจะไม่ลงนรกแต่ด้วยพฤติกรรมตามที่ตามที่ตัวบทมีตามที่นบีบอก นะนบีบอกว่าเยอะแยะไปหมดอ่ะคนที่ไม่ไม่ละหมาด คนที่ไม่เชื่อฟังนบีเท่ากับปฏิเสธการเข้าสวรรค์อ่ะไม่เข้าสวรรค์แล้วจะไปไหนล่ะมันไม่มีมาอยู่ป้ายรถเมล์ไม่ได้นะ นะคือมันมีอยู่แค่สองที่วันกิยามะห์พี่น้องนะก็คือว่าจะไม่ไป สวรรค์มันก็ต้องไปนรกมีอยู่เท่านั้นแหละมันไม่มีขออยู่ตรงกลางได้ไหมอยู่กลางทางแล้วกัน นะขอรออยู่ป้ายรถเมล์กลางทางนี่แหละไม่ไปไหนสักทางเลยไม่มีเพราะฉะนั้นเราก็ต้องอะไรเราก็ต้องรู้ว่าเขาก็จะต้องมาเตือนเรา หากว่าเรามีข้อผิดพลาดและการเตือนเนี่ยพี่น้องอย่าดูว่ามันเป็นโอ้โหนี่หาว่าฉันเป็นคนไม่รู้เรื่องหาว่าฉันเป็นคนอย่าเฮหรือไงหาว่าฉันเป็นคนอะไรต่ออะไรเปล่าพี่น้องถ้าเขามาเตือนอัลฮัมดุลิลลาห์นึกซะว่าเขาน่ะห่วงเรา เขากลัวว่าเราจะผิด เขากลัวว่าเราจะพลาดเขากลัวว่าเรานั้นจะจะทำความผิดอย่างนี้ตลอดไปและไอ้ที่สำคัญคนบางคนเนี่ยโดยเฉพาะคนที่เป็นครูบาอาจารย์เนี่ย ทำไมเขาต้องเตือนไปที่ครูบาอาจารย์เขาไม่ไปเตือนตาสีตาสาแล้วเพราะว่าไอ้ตัวครูบาอาจารย์นี่แหละถ้าทำผิดอยู่ แล้วจะทำคนเดียวไหมล่ะครู ครูไม่ทำคนเดียวหรอกครับถ้าทำคนเดียวไม่เรียกครู ครูจะต้องสอนและถ้าสอนเรื่องที่ผิดต่อๆกันไปเรื่อยๆแล้ว บาน นะติดกันเลยผิดตามครูนี่ไปอีกเยอะเลยและอย่าลืมนะครับว่าครูที่สอนเรื่องผิด ความผิดต่างๆของลูกศิษย์ของท่าน รวมถึงลูกศิษย์ของลูกศิษย์ของท่านคือถ้าลูกศิษย์ไปสอนใครต่ออีกก็ต่อกันไปทอดๆไปอย่างนี้แหละ นะผิดกันเป็นกำปงแหละเสร็จแล้วมันจะไหลไปที่ไหน มันจะมาถึงครูทั้งหมด แล้วถามว่าครูจะหายนะไหมถ้าครูสอนเรื่องผิดผมไม่ต้องเอาเรื่องเยอะนะเอาเรื่องเดียวพอสมมติว่าสอนเรื่องหนึ่งเรื่องใดผิดไปเรื่องเดียวแล้วมีคนมาเตือนแล้วเราก็ยัง ทำไม่รู้ไม่ชี้ทำตะแบงไป ทำไอ้พวกนี้เอาอะไร นะไม่สนอกสนใจไม่คิดที่จะเตาบัตกลับเนื้อกลับตัวเพราะฉะนั้นมันต้องคู่กันพี่น้องนะจะมีอันอัมรุบิลมารูฟใช้ให้ทำความดีวันนะฮ์อานิลมุงกัรแล้วก็ห้ามไม่ให้ทำความชั่วด้วยแล้วเขาบอกว่ามันก็คือการคำพูดที่ดีถือว่าเป็นคำพูดที่ดีเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นพี่น้องตั้งแต่วันนี้นะ มีใครมาเตือนเราใครมาบอกเรานะให้รู้ว่านั่นแหละนั่นเขากำลังใช้คำพูดที่ดีกับเราตักเตือนเราอยู่ นะว่ากูลูลินนาซิ ฮุสนา นะครับ เสร็จแล้วก็มีอีกหะดีษหนึ่งนะครับที่ท่านอิหม่ามอะห์มัดเนี่ยรายงานเอามาเสริมกับเรื่องนี้ นะครับที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอันนะฮูกอละลาตุฮกิรันนะมินัลมะรูฟิชัยอา นะนบีบอกว่าพวกท่านทั้งหลายเนี่ยอย่าได้เน้นเลยนะลาตุฮกิรัน ใช้นูนเตากีดแปลว่าอย่าเน้นเลยว่าอย่าได้อะไรอย่าได้ดูถูกเลยนะอย่าได้ดูถูกเลยเรื่องอะไรล่ะมินัลมารูฟิชัยอาจากความดีเล็กๆน้อยๆเนี่ยอย่าได้ไปดูถูก มองข้ามไปไม่สนใจคือไม่เก็บนะดูถูกในที่นี้ก็คืออะไรไม่เอาเลยความดีเล็กๆน้อยๆเช่นอะไรล่ะ นะ <coughs> วะอิลลัมตะจิด ฟาลิกุอะคอกะบิวะจฮินมุนตอลิก นะ ฟาอิลกี อะคอกะนะถ้าหากว่าไม่มีจริงๆนบีว่าถ้าไม่มีอะไรเลยความดีเล็กๆน้อยๆที่ว่านี่ก็หมายถึงว่าถ้า ไม่มีสตางค์ไม่มีอาหารไม่มีอะไรจะแบ่งปันกับเพื่อน พี่น้องมุสลิมของเราเนี่ยก็ไงให้เรานั้นฟัลกิ จงไปพบฟัลกิอะคอก จงไปพบพี่น้องของท่านเนี่ย บิวัจฮินมุนตอลิกก็คือด้วยหน้าตาที่ยิ้มแย้มแจ่มใสแค่นั้นเองนบีบอกนี่แหละถ้าไม่มีอะไรจะให้กันเลย ก็แค่แค่ยิ้มแย้มแจ่มใสเวลาไปเจอพี่น้องมุสลิมกัน นะอย่าไปทำหน้าบึ้งหน้าตึงใส่กัน นะให้เรายิ้มแย้มเข้าไว้แค่ยิ้มแย้มนี่แหละนบีบอกว่าอย่าได้ดูถูกแค่นะ อย่าได้ดูถูกเรื่องอะไรเรื่องแค่แค่แค่เห็นว่ายิ้มแค่ยิ้มเจอหน้าแล้วก็ยิ้มนะแต่จะไปยิ้มให้สาวๆนะไอ้หนุ่มๆก็อย่าไปยิ้มให้สาวไอ้สาวๆนี่ตัวดีเลยจะไปยิ้มให้หนุ่มนะยิ้มให้กับคนที่เราจะยิ้มให้กับเขาได้ยิ้มแล้วมันมีฟิตนะ ยิ้มแล้วมันไม่มีบาปไม่มีความวุ่นวาย นะไม่ใช่โอ้โหเจอหนุ่มไม่ได้ยิ้มแฉ่งเลย นะ ทาแก้มทาปากไปเป็นที่อย่างนั้นไม่ใช่ละนะผู้ชายก็ยิ้มให้กับผู้ชาย ผู้หญิงก็ยิ้มให้กับผู้หญิงนะเจอหน้ากันด้วยหน้าตาที่ยิ้มแย้มแจ่มใส นะครับแต่ต้องระวังฟิตนะด้วยนะ นะไม่ใช่ว่ายิ้มไปทั่วๆนะเจอคนนู้นก็ยิ้ม นะทำตายิ้มกริ่มอย่างนั้นไม่ได้ นะครับก็อะไรเอาเอาที่มันอะไรนะที่มันไม่เกิดฟิตนะแล้วกันพี่น้อง นะครับนี่คืออะไรคือสิ่งที่อะไรที่บอกกูลูลินนาซีฮุสนา นะ ท่านอิหม่ามอิบนุกะซีรเอามามาอะไรนะเอามาอธิบายนะ สร้างความกระจ่างให้กับเราแล้วท่านก็บอกว่าอะไร เขาบอกว่ามันเป็นการอะไรที่มันเหมาะสมกันแล้วที่อายะก่อนหน้านี้บอกว่าอะไรล่ะให้ใช้ นะให้ใช้กรรมทำความดีห้ามปรามกัน ห้ามปรามไม่ให้ทำความชั่วแล้วก็ให้พูดจาดีๆต่อกัน นะครับ เสร็จแล้วนะครับวะอากีมุสศอลาตะวะอาตุซซะกานะครับและพวกเจ้าทั้งหลายนั้นก็จงนะดำรงละหมาดรักษาละหมาดไว้ให้ดีนะครับแล้วก็จงจ่ายซะกาต นะครับเสร็จแล้ว ที่สว่ามาทั้งหมดเนี่ยเป็นไงเป็นคำกล่าวที่อัลลอฮ์กล่าวกับบันิอิสรออีลและบันิอิสรออีลก็อะไรไม่ได้ทำสักอย่าง นะ รวมๆแล้วบันิอิสรออีลไม่เอาเลยเรื่องพวกนี้อัลลอฮ์สั่งอย่างทำอย่างอัลลอฮ์ใช้อย่างนี้ทำอย่างนั้น นะครับสุดท้ายแล้วก็เป็นสิ่งที่บันิอิสรออีลนั้นไม่ยอมปฏิบัติหันผินหลังให้นะแล้วก็ ไม่ยอมแล้วก็ทั้งๆที่ พวกเขานั้นรู้ดีว่านี่คือคำสั่งจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับเวลาของเราหมดลงแล้วอินชาอัลลอฮ์พบกันใหม่ในตอนต่อไปครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.